สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับระดมความคิดพัฒนาวัดมหาธาตุนะครับเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ห้าแปด ที่ศาลาร้อยปี วัดพระมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนายดนัยเจียมวิเศษสุขรองผู้ว่า ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ กล่าวถึงการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนกรณีการนำเสนอวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารขึ้นบัญชีเป็นมรดกโลกว่าการประชุมดังกล่าวมีส่วนราชการคณะกรรมการนำเสนอวัดพระมหาธาตุเป็นมรดกโลกรายงานความก้าวหน้าพร้อมผู้แทนจากชุมชน สิบเก้า ชุมชนผู้แทนจากเทศบาลนครศรีธรรมราชและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมนะครับโดยคณะกรรมการจะปรับแต่งภูมิทัศน์ปรับย้ายสิ่งก่อสร้างให้ถูกต้องตามหลักทางประวัติศาสตร์และ สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาบูชาสักการะพร้อมปรับปรุงพื้นที่ภายในวัดบริเวณรอบวัดได้แก่ปรับปรุงผิวการจราจรถนนรอบวัดนำสายไฟฟ้าโทรศัพท์ลงดินปรับแต่ง ทางเท้าริมถนนราชดำเนิน สร้างถนนพุทธภูมิและจัดทำเอกสารว่าด้วยมูลค่าที่โดดเด่นของวัดเป็นฉบับภาษาอังกฤษขณะนี้กำลังดำเนินการคาดว่าแล้วแล้วเสร็จประมาณ เดือนธันวาคมนี้นะครับ การนำเสนอวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารขึ้นเป็นบัญชีมรดกโลกจำเป็นต้องเกิดความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน โดยเฉพาะในพื้นที่รอบวัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหารนะครับหรือพื้นที่ปริมณฑลนะครับตั้งแต่สะพานนครน้อยถึงสะพานคูพาย และตั้งแต่ถนนศรีธรรมโศกถึงถนนศรีธรรมราชเพื่อช่วยปกป้องคุ้มครองอนุรักษ์และพัฒนาวัดให้สมเป็นมรดกโลก อีกทั้งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้ ทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดนครศรีธรรมราชดีขึ้น รอง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวนะครับ ขณะที่นายชัดชัย สุขละการประธานกรรมการฝ่ายวิชาการคณะกรรมการการนำเสนอวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารกล่าวว่าเพื่อให้ วัดพระมหาธาตุมหาวรวิหารนั้น มีความสมบูรณ์ก่อนที่คณะกรรมการยูเนสโกจะเดินทางมาตรวจสถานที่จริง ในปลายปี สองห้าห้าแปด จึงมีการระบุถึงสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการมี สาม เรื่องคือ หนึ่ง จัดระเบียบการใช้พื้นที่ภายในวัด และพื้นที่รอบวัด พระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับส่งเสริมให้วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นแก่นของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมอย่างแท้จริงและดูแลรักษาพื้นที่ภายในวัดให้มีความสะอาดสว่างและสงบ รวมถึงกำหนด ขนาดของรถที่จะผ่านบริเวณวัดอีกด้วยนะครับ